สวัสดีครับ Horajarn Channel มาในจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของลัคนาและราศีมังกรพยากรณ์ช่วงระหว่างวันที่ 24 เมษายนถึง 22 พฤษภาคม 66 มารับชมในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรักเริ่มโชค และมุมอื่นๆน่าสนใจกันได้เลยนะครับ แรกที่จะมาพูดถึงเรื่องของชาวมังกรก็คือเรื่องของมุมตัวตน ชาวมังกรมักจะแสดงออกแบบคนสมัยโบราณ แนวอนุรักษ์นิยม conservative นะครับ มีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงอย่างช้าแต่มั่นคง เชื่อในไสยศาสตร์เชื่อในโหราศาสตร์ อาจจะงดเข้าสังคม หรือเข้าไปในโซนคนน้อยๆเพราะว่ายังมีความกลัวหรือมีความเกรงใจเรื่องของโรคระบาดที่มองไม่เห็นอีกด้วยเรียกได้ว่า safe ก่อนที่จะ ในการเข้าสังคมนั่นเอง ในมุมจิตใจของชาวมังกรในช่วงเวลานี้ คุณชาวมังกรค่อยๆปรับความคิด ปรับพื้นฐานทางการหาเงิน ปรับองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยแบบค่อยเป็นค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆสู่ตัวคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ พลังใจเรียกได้ว่าช่วงนี้ดีกว่าปกติ งานมีแนวโน้มที่จะมั่นคงขึ้นมานะครับ ความสบายใจทำให้สุขภาพจิตของคุณดีกว่าปกติอีกด้วย ในมุมการเงินสำหรับลัคนาและราศีมังกรในช่วงเวลานี้ เงินสดในมือของคุณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากกว่าปกติ สร้างกำลังใจที่ดีแก่ตัวคุณ แม้เรื่องเงินของเงินเครดิตระยะสั้นๆเนี่ยเงินหมุนเวียนสั้นๆเนี่ยมีเยอะ ได้ดีกว่าปกติ แต่ทว่าก็มีรายจ่ายออกมากเช่นกันนะครับ แต่คุณก็สามารถที่จะควบคุมให้มันได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพด้วยการแลกกับการทำงานที่มากขึ้น ตามสัดส่วนรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ส่วนเงินหมุนระยะยาวๆเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง คุณบริหารเงินตรงจุดนี้ด้วยความฉลาดใช้ปัญญาในการควบคุม หากไม่ทำอะไรกับมัน ก็ให้มันอยู่ในโซนที่ปลอดภัย เก็บไว้ใน safety zone ทำนองนี้ และถ้าจะลงทุนก็ให้มัน safe สุดๆนะครับ เงินไม่หายไปไหนนะครับ หรือลงไปการลงทุนเพื่ออะไรเพื่อเสริมสร้างปัญญากับหุ้นส่วนเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำงาน ที่มีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ สรุปการเงินจึงมักเป็นแนวแบบลักษณะ มีแนวโน้มที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ในมุมการงานนะครับ การงานสำหรับชาวมังกรในช่วงเวลานี้ งานที่คุณทำอยู่เนี่ยมันยังไปได้ดีอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ อาจจะมีบางช่วงที่เหนื่อยเป็นพิเศษ เพราะว่า อยู่ในช่วงเร่งด่วนเพื่อทำผลสำเร็จให้ทันเวลานัดหมายกับลูกค้าประมาณนั้นนะครับ แต่ปัญหาของงานก็คือมันยังไม่ค่อยโดนใจกลุ่มเป้าหมายนักนะครับ จึงยังไม่พีคไปกว่านี้ในช่วงเวลานี้ง่ายๆนั่นเองนะครับ ต้องขยันทำให้มันมากขึ้น และคิดค้นคอนเทนต์ คิดค้นเนื้องาน คิดค้นเรื่องราว ที่คนสนใจเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้นั่นเองนะครับ เพื่อทำให้งานคุณก้าวหน้าเร็วขึ้นอีกด้วยนะครับ แต่ถ้าดูภาพรวมในระยะยาวๆแล้วเนี่ยถือว่างานของคุณเนี่ยมีความก้าวหน้ากว่าเดิมเยอะทีเดียวนะครับ ทำงานนะครับมากๆแบบนี้ก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพด้านเส้นนะครับ เรื่องเกี่ยวเรื่องของเส้นยึดปวดตามข้อปวดตามเส้น ระบมตามกระดูกได้โดยง่ายอีกด้วยนะครับฉะนั้นควรเวลาที่จะทำงานเนี่ยการนั่งการยืนการยกของหนักๆเนี่ยควรจะทำให้มันถูกท่าถูกทางถูกความปลอดภัยดีที่สุด งานและควรปรับปรุงทักษะฝีมือสร้างความสมดุล ให้จงได้นะครับให้มาลงตัวมากที่สุดนั่นเองนะครับในระยะยาวเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะครับ คุณต้องมีการพัฒนาฝีมืออยู่ตลอดเวลานะครับเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับหากคุณหยุดก็เหมือนไม่เห็นคุณค่าของเวลา ใช้ทุกช่วงเวลาของชีวิตเนี่ย ไปในสิ่งที่คุณสุขใจทำดีที่สุดเท่านั้นเป็นพอแล้วนั่นเอง มุมโอกาสและความคาดหวังของชาวมังกรในช่วงเวลานี้ชาวมังกร มีลุ้นโชคลาภจากการทำงานกับหุ้นส่วนคนในครอบครัวการลงทุนที่คุณคาดหวังเนี่ยจะทำให้เงินหมุนระยะสั้นๆของคุณเนี่ยมีสถานะที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับงานเสริมจะมีลุ้นทำให้คุณเนี่ยได้รับความท้าทายใหม่ๆนะครับงานเสริมคุณเนี่ยที่มีหลายตัวที่คุณทำอยู่นะครับแม้บางตัวเนี่ยจะเริ่มอยู่ตัวแต่คุณก็ยังไม่พอใจนักนะครับคงต้องมีการเหนื่อยต่ออีกระยะหนึ่งนะครับจึงจะมีลุ้นในเป้าหมายที่คุณวางไว้นั่นเอง ปัญหาของชาวมังกรนะครับที่คุณมักเจอในช่วงเวลานี้ก็คือพื้นฐานองค์ความรู้ในการงานในการประสานงานทักษะฝีมือ ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นคงในระยะยาวเนี่ยและมีชื่อเสียงที่ดีในระยะยาวเนี่ยเป็นโจทย์ใหญ่เป็นโจทย์สำคัญที่สุดนะครับที่คุณต้องแก้ปัญหาให้จงได้นะครับคุณต้องอดทนต่อการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องด้วยการเก็บสถิติ ด้วยการเก็บจุดด้อยเพื่อพัฒนาเป็นจุดแข็งของตัวเองนะครับในการพัฒนาสินค้าให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายให้ดีที่สุดอีกด้วยนะครับคุณต้องทน ต่อการรอคอยและการไม่ละทิ้งความรอบคอบในอนาคตนะครับความคงเส้นคงวาในอุดมการณ์ในความคาดหวังจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับและความอ่อนด้อยทางเทคโนโลยีเนี่ยที่ชาวมังกรแนวแบบอนุรักษ์นิยมเนี่ยไม่ค่อยจะทันโลกไม่ค่อยจะทันโลกสมัยใหม่แบบนี้ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่คุณต้องตามก้าวข้ามความกลัวและความอ่อนด้อยในจุดนี้ไปให้ได้นั่นเองในมุมความรักมุมหัวใจของชาวมังกรในช่วงนี้ความรักของพวกคุณเนี่ยอยู่เกณฑ์พอปานกลางเธอกับเขาเนี่ยสุดที่รักของคุณเนี่ยกำลังสร้างตัวกำลังสร้างธุรกิจใหม่ๆกำลังสร้างกิจการใหม่ๆนะครับ สิ่งใหญ่ๆตามที่เขาต้องการอยู่นั่นเองนะครับคุณจึงต้องเป็นผู้ช่วยในการทำโปรเจกต์ ของคุณแฟนของคุณเนี่ยลุ้นว่าจะสำเร็จหรือไม่ และบางครั้งบางคราวคุณอาจต้องเป็นสารถีคนขับรถพาไป เป็นผู้ช่วยติดตามคอยประสานงานตามที่คุณแฟนต้องการอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะลงห้วยฝ่าฝนฝ่าร้อนก็ต้องเป็นผู้ช่วยชั้นดีประมาณนั้นนั่นเองนะครับคุณจะต้องเหนื่อยหน่อย และจะเริ่มเหนื่อยน้อยลงนะครับเมื่อคุณแฟนของคุณเนี่ย ทำสิ่งใหม่ๆได้อย่างลงตัวอยู่ตัวมั่นคงมากขึ้นนั่นเองนะครับคุณมองคุณแฟนคุณอยู่ห่างๆนะครับและคอยแนะนำในบางจังหวะแต่ละช่วงเวลาเท่านั้นนะครับในช่วงที่เขาต้องการ คำปรึกษาเท่านั้นก็เพียงพอแล้วนั่นเอง ส่วนคนโสดนะครับของชาวมังกรมีโอกาสในสถานที่ทำงานที่มีคนมากๆมากหน้าหลายตาเนี่ย และชาวมังกรเนี่ย ชอบคนที่ดูมีความขยันขันแข็งในการทำงานในการสร้างตัว และที่สำคัญไม่ควรจะปากจัดปากไวชอบนินทากาเลทั้งต่อหน้าและลับหลังนะฮะไม่เช่นนั้นคุณคงประสาทกินเอาง่ายๆนั่นเองนะครับคุณมักจะสกรีน คนมากกว่า1คนนะครับและ ลองคุยดูแบบทีละคนแบบถูกทำนองคองธรรมดูพื้นฐานต่างๆนะครับมุมการใช้ชีวิตมุมการใช้เงินเป็นอย่างไรนะครับใช้ของแบรนด์เนมหรือเปล่า หากใช้ของแบรนด์เนมก็ดูว่าใช้บ่อยขนาดไหนชอบท่องเที่ยวหรือเปล่าหรือชอบไปสถานที่แบบไหนกันแน่นะครับเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณใหม่นะครับคนมังกรใช้เวลาจะคบกับคนใหม่ก็ต้องเรียนรู้สักระยะด้านมุมความคิดเป็นสำคัญที่สุดอีกด้วยมาดูมุมถัดไปนะครับของชาวมังกรนะครับ เรื่องของมุมตัวเลขนำโชคนะครับตัวเลขนำโชคดาวเด่นของชาวมังกรที่น่าสนใจในช่วงเวลานี้ก็คือเลข 0 เลข 5 และเลข 2 นะครับ มุมการเสริมดวงสำหรับลัคนาและราศีมังกรในช่วง 24 เมษายนถึง 22 พฤษภาคม 66 นะครับ หากคุณใส่เสื้อผ้าโทนสีเหลืองนะครับหรืออยู่ในบรรยากาศดอกไม้โทนสีเหลืองเนี่ยก็จะทำให้คุณมีสมาธิ มีปัญญาในการทำงานที่ มีไอเดียในการสร้างสรรค์งานที่ดีอีกด้วย เสริมดวงด้วยเสื้อผ้าโทนสีแดงนะครับหรือ ดอกไม้โทนสีแดงเนี่ย ไว้เป็นโต๊ะทำงานหรือสร้างบรรยากาศที่มีดอกไม้สีแดงรอบๆข้างของคุณเนี่ยก็เรียกว่าจะกระตุ้นการเรียนรู้ให้ชาวมังกรเนี่ยมีการหาเงินอยู่ตลอดเวลานะครับเกิดความ active อยู่ตลอดเวลาในการหาเงินนั่นเอง ใส่เสื้อผ้าโทนสีชมพูนะครับหรืออยู่ใน ดอกไม้ที่ มีสีชมพูเนี่ยก็จะทำให้การเงินของชาวราศีมังกรเนี่ย มีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะครับไม่บูหวานะครับเรียกได้ว่าไม่อยากเสี่ยงในการใช้เงินนั่นเอง แต่ถ้าว่ามีข้อยกเว้นอยู่ว่าคนที่ใส่เสื้อผ้าโทนสีเหลืองไม่ควรจะเกิดวันพุธเวลากลางคืน คนที่ใส่เสื้อผ้าโทนสีแดงไม่ควรจะเกิดวันจันทร์คนที่ใส่เสื้อผ้าโทนสีชมพูนะครับไม่เหมาะกับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันเป็นต้น จบแล้วนะครับสำหรับลัคนาและราศีมังกรในช่วงระหว่างที่ 24 เมษายนถึง 22 พฤษภาคม 66 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ